สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ไพรพัฒโน ซบภูมิใจไทยอีกราย ชิงเขตสามสงขลา หลังเพิ่งทิ้งประชาธิปัตย์เข้าพรรคธรรมนัส ยี่สิบ สิงหาคม นายไพรพัฒโน ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทย เขตสามสงขลา เปิดเผยว่าญาติพี่น้องและหัวคะแนนในเขตสาม เขตเลือกตั้งสสเดิม มีความไม่สบายใจที่ตนจะลงเป็น ว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคเศรษฐกิจไทย จึงได้พูดคุยกับพรรคการเมือง สองถึงสาม พรรค ในที่สุดก็ได้ตัดสินใจเลือกลงสมัครในพรรคภูมิใจไทย ซึ่งมีนายพิพัฒน์และนางนาทีรัชกิจประการ เป็นผู้ดูแลพื้นที่ภาคใต้ มีแผนการส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวหาดใหญ่ ด้วยการมีแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลังจากพบวิกฤตโควิด สอง ปี นายไพรกล่าวว่า การทำงานการเมืองยุคใหม่ต้องทำเป็นทีม ว่าที่ผู้สมัครแต่ละเขตสามารถหาเสียงให้กันได้แล้ว แม่ทัพใหญ่ต้องเข้ามาคลุกในพื้นที่ และที่สำคัญมีนโยบายเป็นรูปธรรมจับต้องได้ อย่างพรรคภูมิใจไทย ตนนั้นมั่นใจว่ามีโอกาสที่จะชนะการเลือกตั้ง เพราะมีฐานเสียงเก่าและเครือญาติในเขตสาม ส่วนตนนั้น ยังไม่ลาออกจากสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทย รอให้มีผ่านพ้น วันเกิดของหัวหน้าพรรคก่อน แต่ได้แจ้งให้ผู้ใหญ่ในพรรคเข้าใจในเหตุผลที่ตนลาออกจากพรรค รายงานข่าวจากแกนนำพรรคภูมิใจไทยจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่า ภูมิใจไทยได้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครแล้ว หก เขต มีเขตหนึ่ง นายประสงค์บริลักษ์ เขตสอง นายฉัตรชัย ชูแก้ว อดีตผู้สมัครสส เขตสาม นายไพรพัฒโน อดีตนายก ทน หาดใหญ่ สสสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ สามสมัย เขตสี่ ว่าที่ร้อยตรีไกรธนู แก้วธนง สอบจสงขลา เขตอำเภอระโนด เขตเจ็ด นายณัฐนนท์ ศรีก่อเกื้อ สสสงขลา และเขตแปด นายวสันต์ ช่างหมาน อดีตผู้สมัครสสสงขลา รายงานข่าวว่า เขตเลือกตั้งที่สาม สงขลา ว่าที่ผู้สมัครที่ชัดเจนแล้ว มีพรรคประชาธิปัตย์ นายสมยศ พรายด้วง นักธุรกิจ นายพยม พรหมเพชร สสพลังประชารัฐ นายไพรพัฒโน พรรคภูมิใจไทย และคาดว่า พันเอกสุชาติ จันทรโชติกุล อดีตผอ.เลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐภาคใต้ แต่ยังไม่ตัดสินใจ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยซัด วิษณุอย่ามั่ว ยันความผิดประยุทธ์เฉพาะตัวไม่สามารถอยู่รักษาการได้ ยี่สิบ สิงหาคม นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เขียนข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เรื่องเนติบริกรอย่ามั่ว ระบุว่า รองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองาม อ้างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลายมาตราโยงไปโยงมาแล้วสรุปความเห็นว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีประยุทธ์ครบ แปด ปี ก็ยังสามารถรักษาการได้จนกว่าที่ประชุมรัฐสภาจะมีมติเลือกนายกคนใหม่และหากนายกไม่ประสงค์รักษาการก็เป็นสรสองหรือรองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่งรักษาการแทน หนึ่ง ความผิดของนายกรัฐมนตรีเป็นความผิดเฉพาะตัวไม่สามารถรักษาการต่อได้ เทียบเคียงกรณีของนายกยิ่งลักษณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าทำผิดกรณีใช้อำนาจโยกย้ายข้าราชการระดับสูงและแต่งตั้งเครือญาติเข้าไปทำงานแทน เป็นความผิดเฉพาะตัวตามมาตรา หนึ่งแปดสอง ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งขณะนั้นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรยุบสภาแล้วอยู่รักษาการเมื่อเป็นความผิดเฉพาะตัวก็ไม่สามารถรักษาการได้ครม.จึงมีมติมอบหมายให้คุณนิวัฒน์ธำรง บุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทน สอง ไม่สามารถรักษาการได้ ต้องดำเนินการตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองห้าสามสี่ คือในกรณีที่มีรองนายกรัฐมนตรีหลายคนให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายรองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทนไม่ใช่เป็นสรสองโดยอัตโนมัติ ความคืบหน้าล่าสุดประชาธิปัตย์ไม่สูญพันธุ์แน่จุรินทร์ปลุกใจผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครโอกาสชนะสูงดร.เอโผล่ร่วม ที่พรรคประชาธิปัตย์ จัดงานประชุมเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งของพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยมีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคนายองอาจคล้ามไพบูลย์ รองหัวหน้าพรรคดูแลกรุงเทพคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคกรุงเทพอดีตสสกรุงเทพ ว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพอดีตผู้สมัครสก และหัวหน้าสาขาพรรคในกรุงเทพรวมทั้งนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อดีตผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครเข้าร่วมประชุมด้วย นายจุรินทร์กล่าวว่าเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่โหมดเลือกตั้งในอีก หกถึงเจ็ด เดือนข้างหน้าเราจึงเตรียมผู้สมัครสสทุกพื้นที่ทั่วประเทศมีการเปิดตัวผู้สมัครอย่างต่อเนื่องล่าสุดเปิดตัวผู้สมัครเลือดใหม่ สามสิบ คนในภาคใต้ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายของพรรคพื้นที่ที่เรามีผู้แทนมาทุกยุคทุกสมัย แม้การเลือกตั้งคราวที่แล้วเราไม่ได้รับเลือกตั้งเลยแต่ไม่ได้แปลว่าเรานั้นจะสูญพันธุ์ในกรุงเทพ ซึ่งการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพและสกที่ผ่านมานั้นได้พิสูจน์แล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่สูญพันธุ์ใครที่ปรามาสเราต้องกลับไปคิดใหม่เรามีโอกาสได้รับการเลือกตั้งสูงมากขอให้พวกเรานั้นจับมือกันนายจุรินทร์กล่าวขอบคุณผู้สมัครสกทุกคนที่ทำงานเต็มที่ไม่ว่าจะได้รับการเลือกตั้งหรือไม่พรรคให้ความสำคัญกับทุกคนขอให้ทำงานร่วมกันกับพรรคต่อไป ขณะนี้พรรค มีคนสำคัญสำคัญที่ต้องการทำงานกับเราที่กรุงเทพเช่น นายสุชัชวีก็จะมาเดินหน้าร่วมกับพรรคและจะเป็นกำลังใจกำลังสำคัญของเราในกรุงเทพบุกพื้นที่กรุงเทพด้วย ด้านนายสุชัชวีกล่าวว่าครั้งนี้คงต้องร่วมเป็นร่วมตายกันอีกครั้งเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ต้องทำให้ดีขึ้น เมื่อฟังพี่ๆทุกคนแล้วก็เห็นว่ามันถึงเวลาที่เราต้องผนึกกำลังจริงๆจากนี้ จะได้เห็นหน้าเห็นตากันบ่อยขึ้นอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ตนเป็นประชาธิปัตย์และจะเป็นประชาธิปัตย์ในยุคใหม่ยุคที่วันนี้เราได้ลงมือทำแล้ว ความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมืองจังหวะทางเลือกเส้นทางวทัญญาบุญนาคบนถนนการเมือง ยังมีความไม่แน่นอนในเส้นทางการเมืองของมาดามเดียหรือนางสาววทัญญาบุญนาค มีความแน่นอนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ว่ายื่นใบลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วแต่ที่ยังไม่แน่นอนคือก้าวต่อไปของมาดามเดียจะอยู่ที่ไหน เหมือนกับจะเป็นพรรคสร้างอนาคตไทยแต่ก็เริ่มไม่แน่ เนื่องจากมีเสียงดังขึ้นจากภายในของพรรคประชาธิปัตย์ว่า พรรคประชาธิปัตย์ต่างหากคือจุดพักอย่างแท้จริงของนางสาววทัญญาบุญนาค กรณีของพี่เดียจึงกลายเป็นสีสันทางการเมือง บทสรุปที่ว่าเป็นสีสันในทางการเมืองจากรากฐานของนางสาววทัญญาบุญนาค เป็นรากฐานที่สัมพันธ์กับสื่อซึ่งมากด้วยเครือข่ายทั้งโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ ทั้งยังเคยมีบทบาทอยู่ในวงการกีฬาในฐานะ ผู้จัดการทีมฟุตบอล เมื่ออยู่ในพรรคพลังประชารัฐก็แสดงบทบาทอย่างสำคัญ นั่นก็คือบทบาท อย่างเป็นตัวของตัวเองผ่านการจัดตั้งกลุ่มดาวฤกษ์ เดินแนวทางทางการเมืองที่เป็นอิสระจากแนวทางของพรรค เส้นทางของกลุ่มดาวฤกษ์จึงถูกจับตามอง คำถามก็คือไม่เอากลุ่มดาวฤกษ์ไม่ว่านางสาววทัญญาบุญนาคจะเลือกเส้นทางใด จากสถานะ ในพรรคพลังประชารัฐเด่นชัดว่านางสาววทัญญาบุญนาคมีความใกล้ชิดสนิทสนมอยู่กับกลุ่มสี่กุมารซึ่งผลักดันพรรคสร้างอนาคตไทยขึ้น แต่องค์ประกอบของกลุ่มดาวฤกษ์ก็ไม่ควรมองข้ามภายในกลุ่มดาวฤกษ์ มีองค์ประกอบที่เคยเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์มาก่อน เยื่อใยทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์จึงย่อมมี คำถามอยู่ที่ว่าทั้งหมดนั้นจะตัดสินใจเลือกเส้นทางใดณเบื้องหน้ากลุ่มดาวฤกษ์และนางสาววทัญญาบุญนาคจึงมีอยู่สองพรรคให้เลือกเป็นพรรคประชาธิปัตย์ที่เก่าแก่ตั้งแต่ปี สองสี่แปดเก้า หรือเป็นพรรคสร้างอนาคตไทยที่มีนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นผู้นำจิตวิญญาณแข็งแกร่ง ทางเลือกนี้ย่อมชี้อนาคตและทิศทางทางการเมือง